ขอสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คลองขนานจิตครับ อัปเดตเส้นทางรถไฟความเร็วสูงจากคลองขนานจิตคลองไผ่ปลายทางนครราชสีมานะครับ กับระยะทางที่เหลืออีกประมาณ 63 กิโลเมตรครับ เราจะเริ่มต้นบริเวณกิโลเมตรที่ 191 กว่าๆครับ ตรงปากอุโมงค์คลองไผ่นะครับ สัญญาที่ 3-2 นี้อยู่ในอุโมงค์ครับ หลังจากนั้นเส้นทางนี้จะออกจากปากอุโมงค์มานะครับ เส้นทางจะเป็นตามเส้นสีเหลืองครับ ตัดไปด้านหลัง พูดง่ายก็คือเป็นโค้งวงในนั่นเองครับ เนี่ยครับ นี่คืออุโมงค์รถไฟทางคู่นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายที่ผมกำลังแพนกล้องไปนี่คืออุโมงค์รถไฟความเร็วสูงครับท่านผู้ชม เป็นอุโมงค์เดี่ยวนะครับทางคู่ ออกจากอุโมงค์จุดนี้มาครับ จะเป็นทางคันดินเล็กน้อยครับของสัญญาที่ 3-2 เป็นจุดที่สิ้นสุดด้วยนะครับ แล้วก็ต่อที่จุดนี้ครับ สัญญาที่ 3-4 เลยครับ และจากจุดนี้นะครับ เส้นทางรถไฟจะไปอยู่ด้านขวามือเราครับ ข้ามเส้นทางรถไฟที่เรานั่งอยู่ครับ ที่ผมซูมกล้องเข้าไปนั่นคือจุดบริเวณที่มีการก่อสร้างอยู่นะครับ ลึกเข้าไปอีกครับ นั่นเป็นเพราะว่าหากเดินทางโดยเส้นทางรถไฟที่เราวิ่งอยู่ครับ ผ่านสถานีคลองไผ่ มันจะมีความโค้งค่อนข้างที่จะแคบมากครับ จึงไม่สามารถทำความเร็วได้ตามที่สเปครถไฟต้องการนะครับ รถไฟความเร็วสูง สถานีรถไฟคลองไผ่ครับ ขบวนรถที่ผมนั่งอยู่นี้เป็นขบวนที่ 341 นะครับ รถธรรมดา ต้นทางจากแก่งคอยปลายทาง สถานีรถไฟขอนแก่นครับ ตอนนี้ 6:45 แล้วครับ เส้นทางที่เราจะอัปเดตเป็นส่วนที่เหลือประมาณ 62-63 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม สัญญาที่เหลือก็จะเป็นสัญญาที่ 3-4 2-1 นะครับ แล้วก็ 3-4 ช่วงที่ 2 แล้วก็ปิดท้ายด้วย 3-5 ครับ เราไปดูภาพรวมสัญญาที่ 3-4 ลำตะคอง 4 คิ้วนะครับ อิตาเลียนไทย เริ่มต้นออกจากอุโมงค์มาสัญญาที่ 3-2 ครับ อุโมงค์ลำตะคอง ประมาณกิโลเมตรที่ 191+50 เส้นทางจะเป็นตามเส้นสีขาวนะครับ อ้อมด้านหลังสถานีรถไฟคลองไผ่ครับ หลังจากนั้นนะครับ จะมาบรรจบเส้นทางรถไฟเดิมครับ พร้อมกับทำเป็นทางยกระดับเพื่อที่จะข้ามมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 บางปะอินนครราชสีมาครับท่านผู้ชม เมื่อผ่านจุดนี้ไปแล้วนะครับ จะพบกับความโค้งครับ จึงต้องมีการเวนคืนที่ดินเพิ่มเติมครับ เพื่อที่จะสร้างแนวใหม่ขึ้นมา ความกว้างประมาณ 200 เมตรนะครับ ระยะห่างระหว่างเส้นทางรถไฟทางไกลกับความเร็วสูง มาถึงสถานีรถไฟ 4 คิ้วครับ เส้นทางเป็นทางยกระดับนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้สิ้นสุดที่จุดนี้นะครับ สัญญาที่ 3-4 ช่วงที่ 1 จะอยู่ถัดขึ้นไปทางทิศเหนือครับ เลยสถานี 4 คิ้วไปเล็กน้อยครับ ตรงกิโลเมตรที่ 239+500 ครับ จบเป็นคันดินนั่นเองครับท่านผู้ชม เราไปนั่งรถไฟรับชมงานก่อสร้างความคืบหน้ากันนะครับ ตามกราฟิกขวามือครับ ตามเส้นสีขาวนั้นคือจุดที่เราอยู่ตรงนี้คือสถานีรถไฟคลองไผ่ และที่กล้องแพนดูอยู่นั้นคือแนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงครับ เส้นทางเนี่ยจะอยู่ขวามือและก็จะมาบรรจบนะครับ ทางจะเป็นแบบทางยกระดับครับ เมื่อมาเจอทางรถไฟแนวเดิม ตามกล้องที่ผมซูมไปก็คือบริเวณด้านหลังสถานีคลองไผ่ครับ แล้วก็ เลื่อยมาจนถึงจุดนี้ครับ อยู่ด้านขวาเป็นเสาเดี่ยวครับ แล้วก็จะมีเสาอีกเสาหนึ่งที่อยู่ด้านซ้ายครับ แนวเส้นทางนั้นก็จะข้าม แนวรถไฟที่เราวิ่งอยู่ครับ กลับมาอยู่ฝั่งเดิมคือฝั่งซ้ายไปเรื่อยๆครับ จุดถัดไปจะเป็นมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 นะครับ ทางรถไฟความเร็วสูงนั้นยังคงเป็นทางยกระดับนะครับ จะเพิ่มความสูงมากขึ้นเรื่อยๆครับ จนข้ามมอเตอร์เวย์ แล้วก่อนที่จะถึงสถานีลาดบัวขาวนั่นเองครับท่านผู้ชม งานก่อสร้างจุดนี้นะครับ เสารับคานทางวิ่งหรือว่าเสาตอม่อเนี่ยเหลือ การหล่อ ชั้นบนสุดครับ ซึ่งเป็นชั้นสุดท้าย ส่วนบริเวณมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 ก็มีการประกอบตัวยกคานทางวิ่งหรือว่า segment เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าใจว่าในเวลาอันใกล้นี้ครับ จะลำเลียง segment ครับ โดยรถไฟแล้วก็ส่งต่อมาพักไว้ที่บ้านใหม่สำโรง แล้วก็ลำเลียงมาที่จุดนี้ครับ เนี่ยครับ นี่น่าจะประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จุดแรกที่จะทำการยกน่าจะเป็นบริเวณมอเตอร์เวย์ครับ สัญญาที่ 3-4 จากลำตะคอง 4 คิ้ว เรื่องของอุปสรรคงานก่อสร้างข้อร้องเรียนของประชาชนในพื้นที่ยังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ นี่คือมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 บางปะอินนครราชสีมาครับ ได้ข่าวมาว่าสงกรานต์จะมีการเปิดให้ใช้ด้วยนะครับ เพื่อที่อำนวยความสะดวกประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาครับ ถ้าขับรถแล้วก็นั่งมาจริงๆแล้วจุดนี้จะได้เห็นด้วยนะครับ อยู่ในช่วงจากปากช่องจนถึงข้ามทะเลสอครับ สถานีลาดบัวขาวครับท่านผู้ชม วันที่ผมเดินทางมานี้เป็นช่วงเช้าๆนะครับ แต่ว่าความหนาแน่น หมอกฝุ่นนั้นยังไม่ได้เยอะจัดขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ครับ แนะนำว่าให้ใส่ หน้ากากอนามัยไว้ดีกว่านะครับ ออกตามเวลานะครับ สถานี ลาดบัวขาว จุดนี้เป็นทางยกระดับครับ งานก่อสร้างย้อนกลับไปเมื่อ 6-7 เดือนที่แล้วนั้น ตอม่อไม่ได้หล่อแบบขึ้นมาสูงขนาดนี้นะครับ อยู่ในขั้นตอนของการทำเสาเข็มด้วยซ้ำครับ แต่ว่าตอนนี้ ถือว่าคืบหน้าไปมากครับ สัญญาที่ 3-4 มีความยาวมากที่สุดในบรรดา 14 สัญญานะครับ ความยาวมีถึง 37.45 กิโลเมตรครับ โดยแบ่งเป็น 2 ช่วงนะครับ ช่วงที่เราเห็นอยู่นี้คือช่วงที่ 1 จากลำตะคองไป สีคิ้วครับ ความยาวระยะทางจะอยู่ที่ประมาณ 22 กิโลเมตรครับ แล้วก็ช่วงสุดท้ายช่วงที่ 2 จากกุดจิกไปโคกกวดประมาณ 15 กิโลเมตรครับท่านผู้ชม มีทั้งทางที่เป็นคันดินแล้วก็ทางยกระดับนะครับ มูลค่างานก่อสร้างนะครับอยู่ที่ 9,848 ล้านบาทครับ ระยะเวลางานก่อสร้างจะอยู่ที่ 1,080 วันครับ ก็ประมาณ 3 ปีกว่าๆครับท่านผู้ชม กำหนดก็น่าจะเป็นประมาณมกราปีหน้าครับ 2567 ครับ จุดนี้เป็นจุดที่ต้องเวนคืนที่ดินเพิ่มเติมนะครับ เพื่อ ลดความโค้งครับ ให้มีความกว้างมากขึ้นครับ เพราะว่ารถไฟที่เรานั่งอยู่ค่อนข้างที่จะโค้งพอสมควรนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ทางเบี่ยงเนี่ยไปอยู่ด้านหลังพื้นที่พักอาศัยของชาวบ้านแล้วครับ เส้นทางรถไฟที่เรานั่งอยู่ก็กำลังโค้งครับ โค้งแบบนี้ครับท่านผู้ชม แล้วก็มาบรรจบครับ บริเวณที่ด้านหน้านี้ครับ เดี๋ยวผมจะแพนบริเวณพื้นที่ที่เป็นหลักเขตเวนคืนนะครับ นั่นแหละครับ ก็คือวิ่งเป็นแนวตรงมาเลยครับ มาอย่างจุดนี้ครับ สถานีเราจอดถัดไปสถานีบ้านใหม่สำโรงนะครับ ที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่นี้เป็นภาพงานก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงจากลาดบัวขาวถึงบ้านใหม่สำโรงครับ ทางส่วนใหญ่เป็นแบบทางยกระดับนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยครับนี่คือ segment ครับ เมื่อเรียงต่อๆกันเสร็จแล้วเป็นช่วงๆครับ ก็จะยกไปไว้ข้างบน แล้วก็วางลงบนเสาครับ ระหว่างช่วงจากหน้าไปด้านหลัง1ช่วงครับ ทำทีละช่วงทีละช่วงเรียงกันแบบนี้ครับ และนี่เส้นทางแบบยกระดับก็ลดความสูงลงมาจนถึงระดับพื้นดินครับ ที่นี่คือสถานีบ้านใหม่สำโรงนั่นเอง ที่เห็นอยู่ด้านหน้านู้นนะครับ นั่นคือตัว segment หรือคานทางวิ่งครับ เมื่อก่อนนั้นมีการลำเลียงโดยใช้รถบรรทุกนะครับ โรงหล่ออยู่ที่วิหารแดงจังหวัดนครนายกครับ จากจุด ที่เป็นโรงหล่อมาจนถึงจุดนี้ครับ ประมาณ100กว่ากิโลเมตรด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยาก นึกภาพไม่ออกว่ามีการลำเลียงแบบไหนโดยใช้รถบรรทุก 18 ล้อนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านมาที่ผมทำไว้ด้วยได้ครับ ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ยครับ เวลาขนเนี่ยก็ต้องเป็นกลางคืนด้วยนะครับ ผมเคยขับอยู่แล้วโดนแซงก็รู้สึกว่าน่ากลัวครับ เพราะฉะนั้นณปัจจุบันนี้มีการขนถ่ายโดยรถไฟและมีการทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของความปลอดภัยก็จะช่วยได้เยอะครับ ตัวสีเหลืองนี่เป็นตัวยกคานทางวิ่งหรือว่า segment ครับ คือยกจากรถไฟที่บรรทุกลำเลียงมาครับ แล้วก็มาวางเรียงกันแบบนี้ครับ เพื่อที่จะรอส่งต่อไปยังจุดที่จะต้องประกอบทางยกระดับต่อไปครับ ออกจากสถานีบ้านใหม่สำโรงแล้วครับ ออกจากบ้านใหม่สำโรงมาตามภาพที่เห็นนะครับ รูปแบบทางวิ่งจะเป็นแบบคันดินครับ จากพื้นเนี่ยค่อนข้างจะมีความสูงพอสมควร และนี่คือจุดที่ระบายน้ำจากฝั่งหนึ่งไปถึงอีกฝั่งหนึ่งนั่นเอง เข้าใจว่าเป็นพื้นที่ราบลุ่มนะครับ จึงต้องทำกำแพงคันดินกั้นคันดินขึ้นมาครับแบบนี้ครับ บางจุดก็สูง บางจุดก็สูงมากนะครับเนี่ยครับนี่คือรถยนต์นะครับ คือเกินความสูงของรถยนต์ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่ครับ บางจุดนี่ถึง 10 เมตร 12 เมตรเลยนะครับ นี่คือสัญญาที่ 3-4 ช่วงลำตะคองมาสีคิ้วครับ ถือว่ามีความคืบหน้าเช่นกันนะครับ สัญญานี้ 3-4 ตาม 4-7 ไม่น่าจะห่างกันมากนะครับ โหนี่สูงมากเลยครับท่านผู้ชม 2 ชั้นเลยนะครับ จากเมื่อสักครู่ น่าจะเป็นช่วงที่ก่อนถึงทางที่เป็นยกระดับอะครับ เลยต้องให้มีความสูงนิดนึง สถานีหนองน้ำขุ่นครับ หนองน้ำขุ่นแล้วก็สีคิ้วนะครับ เส้นทางรถไฟทางคู่เมื่อออกจากคลองขนานจิตช่วงต้นคลิปที่เราเห็นอยู่จากปากอุโมงค์ยังไม่มีงานก่อสร้างนะครับ อยู่ในสัญญาที่ 2 ก็น่าจะติดเรื่องของแบบงานก่อสร้างที่บางช่วงไปเกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูงด้วยครับ ก่อนที่จะถึงสถานีนครราชสีมานั่นเอง ช่วงที่เห็นอยู่นี่คือผ่านหนองน้ำขุ่นนะครับ รถไฟความเร็วสูงแบบทางยกระดับก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับจุดนี้ น่าจะเห็นที่เหลือเมื่อสักครู่คือเก็บรายละเอียด เราออกจากสถานีรถไฟหนองน้ำขุ่นครับ ตอนนี้ออกจากหนองน้ำขุ่นยังเป็นเส้นทางรถไฟแบบยกระดับครับ แล้วก็มีทีท่าว่าความสูงนั้นจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ จะสูงกว่ามอเตอร์เวย์หรือไม่ครับ นั่นเป็นเพราะว่าจุดถัดไปนั้นจะเป็นจุดที่เส้นทางรถไฟความเร็วสูงนั้นเนี่ยจะต้องยกระดับข้ามสะพานข้ามทางรถไฟอีกชั้นหนึ่งครับ ถนนหมายเลข 201 นั่นเอง เนี่ยครับ อยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็จะสลับมาฝั่งขวานะครับ เนื่องจากว่าตรงกับทางโค้งพอดิบพอดีครับ เส้นทางรถไฟที่เราวิ่งอยู่จะอยู่ด้านล่างนะครับ สะพานข้ามทางรถไฟหมายเลข 201 แล้วก็ด้านบนนั้นที่เห็นรถไฟวิ่งอยู่นั่นคือ เส้นทางรถไฟความเร็วสูงนั่นเอง ถนนที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้ครับ หมายเลข 201 เชื่อมจากถนน มิตรภาพครับ หมายเลข 2 วิ่งไปทางทิศตะวันตกครับ ไปถึงจังหวัดชัยภูมิครับ ถนนหมายเลขนี้ โดยที่เส้นทางรถไฟที่เรานั่งอยู่นั้นเนี่ยก็จะโค้งเข้าไปหาแนวรถไฟความเร็วสูงครับ หลังจากนั้น ก็จะกลับไปอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยครับ นี่คือโรงงานหล่อ segment หรือว่าคานทางวิ่งนะครับ สัญญาที่ 3-3 ครับ ไทยเอนจินและอุตสาหกรรมจำกัดนั่นเอง คือตัวโครงการเนี่ยอยู่ไปทางทิศใต้นู่นนะครับ ตรงช่วงที่เป็นบันไดม้าลำตะคองนั่นเอง สัญญาที่ 3-4 ลำตะคองสีคิ้วกำลังจะถึงช่วงที่เป็นสถานีสีคิ้วครับ จากจุดนี้เส้นทางรถไฟนั้นเป็นทางแบบยกระดับครับ นั่นเป็นเพราะว่าตามภาพที่เห็นอยู่ก็คือ มีการทำขั้นตอนของการลงเสาเข็มครับ ทำฐานรากแล้วก็ผูก เหล็กเส้นขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็จะหล่อแบบ เสาทางวิ่งหรือว่าตอม่อ โดยเพิ่มความสูงขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามที่เราเห็นเนี่ยครับ สีคิ้วสูงเนินเหมือนกันนะครับ เป็นทางยกระดับ ตอนนี้ 7:06 น.ครับ สถานีรถไฟสีคิ้วครับ จังหวัดนครราชสีมา เราน่าจะห่างจากตัวจังหวัดนครราชสีมาประมาณไม่น่าจะเกิน 30 กว่ากิโลเมตรนะครับ
เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 431 ปลายทางสถานีขอนแก่น
นี่คือ ตัวสถานีสีคิ้วนะครับ
รถจะวิ่งออกจากสถานีสีคิ้วไปแล้ว
ออกจากสถานีรถไฟสีคิ้ว เส้นทางยังเป็นทางยกระดับอยู่ ซึ่งเสาตอม่อเนี่ยหล่อแบบขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และที่ผมซูมไปนั่นคือกำลังอยู่ในขั้นตอนของการวาง segment ครับ เรียงต่อๆกันมาเรื่อยๆครับ เข้าหาตัวสถานีสีคิ้วนั่นเอง จุดนี้ยังขาดอีกช่วงหนึ่งครับ แล้วก็จะลดระดับเป็นแบบคันดินครับ หลังจากนั้นก็จะสิ้นสุดสัญญาที่ 3-4 ช่วงที่ 1 ลำตะคองสีคิ้วที่จุดนี้ครับ กิโลเมตรที่ 214 นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราเข้าสู่สัญญาที่ 2-1 ครับ 2-1 จากสีคิ้วไปกุดจิกนะครับ 2-1 ระยะทาง 11 กิโลเมตรครับ งานก่อสร้างมีทั้งที่เป็นทางวิ่งระดับดินแล้วก็ทางยกระดับครับ ทางยกระดับนั้นข้ามอำเภอสูงเนินนั่นเอง และที่เห็นอยู่นี้คือศูนย์ซ่อมบำรุงเบา โคกสะอาดครับ มีหลายส่วนที่เกี่ยวข้องจุดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงเองนะครับ อาคาร จัดการเรื่องของการเดินรถเองนะครับ บ้านพักพนักงาน อาคารจ่ายไฟ อยู่ในพื้นที่นี้ทั้งหมดครับ ประมาณ 20 ไร่ นี่คือรูปแบบคันดินครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับ 1-1 ที่เสร็จไปแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเข้าสู่ตำบลคลองมะเกลือครับ อำเภอสูงเนิน พื้นที่แรกของ อำเภอนะครับ นี่เป็นทางระบายน้ำนะครับ ตัว slope เนี่ยมี เรื่องของรั้วด้วยนะครับ สองฝั่งซ้ายขวา แล้วก็มีร่องระบายน้ำอยู่ด้านล่างครับ ทางตอนนี้กำลังเป็นทางแบบยกระดับนะครับ ยกระดับข้ามอำเภอสูงเนินนั่นเอง นี่มีน้องหมาเข้ามาด้วยนะครับ ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับจุดนี้ ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยต้องไม่เห็นภาพแบบนี้นะครับ นี่คือเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ ทางเริ่มเป็นทางแบบยกระดับครับ 2-1 นี่พิเศษนิดนึงนะครับ เริ่มงานมาตั้งแต่รัฐบาลก่อนหน้านู้นนะครับ สมัยท่านอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับ เป็นสัญญาที่ 2 ในการลงนามนะครับ ปี 2562 ครับ เริ่มงานเมื่อ 1 พฤษภาคม 2562 แล้วก็ต่อเวลาครับ เนื่องจากเจอเรื่องของโควิดนะครับ ปัญหาแรงงาน ปัจจุบันนี้อยู่ในลำดับที่ 2 นะครับ ถึงความคืบหน้าที่ 1 เสร็จแล้ว 1-1 นะครับ และนี่คือผลงานของบริษัท Civil Engineering ครับ ล่าสุดน่าจะเกิน 97% ไปแล้วนะครับ สัญญาที่ 2-1 เริ่มต้นตั้งแต่กิโลเมตรที่ 214 ครับ หลังจากนั้นเนี่ย ผ่านศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยโคกสะอาดเรื่อยมาครับ รูปแบบทางวิ่งเป็นแบบคันดินตามที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับ มาเรื่อยๆครับ จนถึงสูงเนินนั่นเองครับ ก็เป็นทางยกระดับที่เรากำลังรับชมอยู่ สถานีสูงเนินนี่เป็นสถานีเก่าแก่นะครับ อาคารไม้100 ปี ออกจากสถานีสูงเนินมาครับ ก็จะสิ้นสุดที่กิโลเมตรที่ 225 ครับ แล้วก็ต่อเนื่องสัญญาที่ 3-4 ช่วงที่ 2 ครับ จากกุดจิกไปโคกกวดครับ ทางเป็นแบบระดับดินนะครับ 3-4 ลอด สะพานข้ามทางรถไฟด้วยนะครับ มาจนถึงจุดนี้ครับโคกกวดเป็นทางยกระดับข้ามถนนหลวงหมายเลข 2068 ครับ ซึ่งจะเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข 2 นั่นเองเราวิ่งขนานกับถนนมิตรภาพครับแล้วก็สิ้นสุดที่กิโลเมตรที่ 239+500 ครับสัญญาที่ 3-4 ช่วงที่ 2 ของอิตาเลียนไทย นี่คือตัวอย่างความร่วมไม้ร่วมมือของชุมชนในพื้นที่นะครับสูงเนิน ตอนแรกนี่ จะต้องรื้อย้ายออกไปนะครับแต่ว่ามีความต้องการให้อนุรักษ์ไว้นะครับก็ สถานที่ใดที่เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาแต่ก็ต้องคำนึงถึงช่วงเวลาถัดไปที่เราจะต้องดูแลเขาให้ดีๆให้คงอยู่ในสภาพรูปเดิมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับตอนนี้เป็นทางยกระดับครับและก็กำลังจะลดความสูง ลงเรื่อยๆจนถึงจุดนี้ครับ เล็กน้อยนะครับที่เราวิ่งอยู่นี่คือตำบลโคราชนะครับ ของอำเภอสูงเนิน แล้วก็สิ้นสุดครับสัญญาที่ 2-1 ของซีวิว ต่อด้วยสัญญาที่ 3-4 กุดจิตโคกกวดครับนี่คือสัญญาของอิตาเลียนไทยครับช่วงที่ 2 รูปแบบทางวิ่งเป็นแบบคันดินครับแล้วก็ตามที่ได้ยินข่าวที่ผ่านมาครับ มีการร้องเรียนกับประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ ซึ่งก็ ต้องน่าเป็นห่วงครับว่าจะต้องหยุดหรือไม่ครับหาทางออกร่วมกัน โคกกวดบ้านใหม่อำเภอเมืองนะครับที่มีข้อร้องเรียน อยากให้ปรับแบบจากการก่อสร้างที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับ แต่ก็เริ่มมาแล้วนะครับพื้นที่ตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับช่วงปลายปีที่แล้วพฤศจิกาธันวาน้ำยังท่วมนะครับ งานก่อสร้างเลยไม่ได้คืบหน้าเท่าที่ควรแต่ว่าตอนนี้ไม่มีปัญหาเหล่านั้นแล้วนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับนี่คือท่อระบายน้ำนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดน้ำท่วมในอนาคตครับนี่คือรูปแบบส่วนหนึ่งของทางวิ่ง ที่เป็นแบบคันดินนั่นเอง แต่ว่าก็นั่นแหละครับว่าจะมีการเปลี่ยนแบบเป็นแบบยกระดับหรือไม่อย่างไรนะครับสัญญาที่ 3-4 ช่วงที่ 2 น่าห่วงนะครับน่าห่วง สถานีถัดไปกุดจิตนะครับที่เราเห็นข้างหน้านี้ตอนนี้ 7:25 แล้วครับท่านผู้ชม ท่านใดที่นอกจากจะเห็น รถไฟความเร็วสูงในงานก่อสร้างแล้วนะครับอยากจะเห็นรถไฟทางคู่นะครับรูปแบบตัวสถานีรูปแบบทางวิ่งรวมถึงโครงสร้างต่างๆนะครับที่เป็นส่วนประกอบของทางคู่ตอนนี้เนี่ยสามารถนั่งขบวนนี้ได้นะครับท่านจะได้ไปเห็นอีกทีก็คือออกจากสถานีชุมทางถนนจิระครับ เลื่อยไปผ่านสถานีชุมทางบัวใหญ่แล้วก็สุดทางที่สถานีขอนแก่นครับ รูปแบบตัวอาคารสถานีที่เป็นแบบลอยฟ้านั่นเองครับหรือว่ายกระดับ สามารถไปดูกันได้นะครับที่สถานีขอนแก่นถ้านั่งขบวนนี้ก็ออกจากแก่งคอยช่วงตี 5ครับ ตอนนี้ออกกุดจิตแล้วนะครับ ทางวิ่งยังเป็นแบบทางระดับดินนะครับ ก็จะเป็นชุมชนซะส่วนใหญ่ครับ จุดถัดไปเนี่ยจะเป็นบริเวณวงแหวน เลี่ยงเมืองนครราชสีมานะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นวงแหวนทางฝั่งทิศใต้มากกว่า นี่เป็นจุดที่เป็นแบบคันดินครับ แล้วก็ลอดใต้สะพานข้ามทางรถไฟที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ด้วยนะครับ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็มีการชุมนุมร้องเรียนที่จุดนี้เช่นกันครับ 3-4 อิตาเลียนไทยกุจิตโคกกวดครับ เนี่ยแหละครับ จุดที่ไม่ได้ยกระดับนะครับ เป็นแบบคันดินระดับพื้นลอดใต้สะพานข้ามทางรถไฟจุดนี้ครับ นี่คือวงแหวนเลี่ยงเมืองโคราชครับ ฝั่งทิศใต้ เดินทางกันต่อนะครับ จุดด้านหน้าเนี่ยจะมีช่องระบายน้ำนะครับ ระบายน้ำพื้นที่2ฝั่งนะครับของรถไฟความเร็วสูงเนี่ยครับ ขนาดใหญ่มากครับ สูงด้วยนะครับ เข้าใจว่าทางคู่รถไฟทางไกลที่จะทำก่อสร้างจะต้องถม ให้ความสูงเท่ากันด้วยนะครับ อย่างนี้ แล้วก็เป็นจุดที่เป็นสะพานยกระดับครับ ยกระดับ ตรงโคกกวดนะครับท่านผู้ชมจุดถัดไป พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทำไร่ทำนานะครับทำนาครับทำนาซะส่วนใหญ่ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เมื่อกี้ฝั่งซ้ายนี่ฝั่งขวาครับ ทางยกระดับแล้วครับท่านผู้ชม ข้ามสะพานข้ามทางรถไฟอีกชั้นหนึ่งนั่นเอง คืบหน้ามากเช่นกันนะครับ สัญญา 3-4 กำหนดเสร็จคือมกราคม 2567 พูดง่ายๆก็ไม่ถึงปีอะครับ สถานี รถไฟโคกกรวดครับ ตอนนี้เราอยู่อำเภอ เมืองนครราชสีมาแล้วนะครับ 7:33 ครับ วิ่งตรงเวลานะครับขบวนนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถธรรมดาครับ หรือว่าหวานเย็นก็ตาม จากสถานีไปจนถึงจุดสิ้นสุดสัญญาที่ 3-4 ประมาณกิโลเมตรครึ่งครับ ออกจากสถานีโคกกรวดแล้วครับ ทางจะเป็นแบบยกระดับนะครับ แล้วก็ลดระดับความสูงลงมาเรื่อยๆครับ จนถึงจุดสิ้นสุดสัญญาเลยครับท่านผู้ชม ปีที่แล้วนี่ปลายปีหนักหนาสาหัสนะครับ คือลงเสาเข็มแล้วครับ แต่ว่าทำฟุตติ้งไม่ทันน้ำมาก่อนนะครับ จุดสิ้นสุดสัญญา 3-4 กิโลเมตรที่ 239 ครับ บริเวณป้ายสีส้มนั่นเอง แล้วก็ต่อเนื่องเลยครับสัญญาที่ 3-5 ครับ 3-5 ก็มีการเข้าพื้นที่แต่ว่าหยุดชะงักไปครับ ในหลายๆจุดที่เป็นแบบคันดินก็มีข้อร้องเรียนจากชาวบ้านนั่นเองครับ น่าจะประมาณปี 2564 หรือ 65 เนี่ยแหละครับที่มี ออกมาประท้วงอะครับ ก็ติดตามข่าวกันต่อไปนะครับว่าแก้ไขอย่างไรทางออกเป็นแบบไหนนะครับผมเองก็ยังไม่มีข่าวนะครับสัญญาที่ 3-5 SPTK ครับ ผ่านตำบลใดบ้างนะครับผ่านโคกกวดนะครับผ่านบ้านใหม่ แล้วก็สิ้นสุดที่ตำบลในเมืองครับนครราชสีมา เราไปดูภาพรวมแนวทางวิ่งก่อนนะครับ เริ่มต้นที่ตำบลโคกกวดครับแล้วก็จะพบกับชุมชนที่มีความหนาแน่นที่ตำบลบ้านใหม่ครับ เรื่อยมานะครับ ทางเนี่ยจะเป็นทางยกระดับครับ ข้ามเลี่ยงเมือง304ปักธงชัยจอหอครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นตรงสะพานสีมาธานีที่ได้ยินข่าวกันนะครับทางรถไฟก็จะเป็นแบบทางยกระดับ และก็ต่อเนื่องเป็นทางยกระดับเช่นกันครับจนถึงตัวสถานีรถไฟความเร็วสูงนครราชสีมา ด้วยหรือเปล่านะครับผมเล่าไว้แค่นี้แล้วกันแบบนี้คืออยากให้เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือตำบลโคกกวดครับ ยังไม่มีความคืบหน้านะครับ เหมือนจะเข้าพื้นที่มาก่อนหน้านี้แต่ว่าทิ้งช่วงไปนานเหมือนกัน สถานีถัดไปภูเขาลาดนะครับ ภูเขาลาดเป็นสถานีเล็กสุดท้ายครับก่อนถึงนครราชสีมาครับ เข้าเขตตำบลบ้านใหม่แล้วนะครับ คือตั้งแต่บ้านใหม่ไปจนถึงนครราชสีมา ระยะทางประมาณ8กว่ากิโลเมตรได้ครับ ซ้ายมือนี่โรงหล่อ segment หรือว่าคานทางวิ่งนะครับของ 3-5 SPTK ครับกิจการร่วมค้า จนถึงภูเขาลาดก็ยังไม่มีการเข้าพื้นที่มาอีกรอบหนึ่งนะครับ ปล่อยพื้นที่เป็นแบบนี้ ตอนนี้ความน่าสนใจไปอยู่ที่ HIA ที่อยุธยาแล้วครับ ตรงนั้นมี การประชุมปรึกษาหารือนะครับ เพื่อที่จะทำให้งานก่อสร้างตรงอยุธยามีความคืบหน้ามากที่สุดครับ 7:40 น.ครับสถานีภูเขาลาดนะครับ ทางรถไฟทางคู่ก็น่าจะอยู่ฝั่งขวามือครับ นี่คือเลี่ยงเมือง304นะครับปักธงชัยจอหอ เป็นแบบเดิมนะครับก็คือก่อสร้างได้เลยครับเป็นแบบทางยกระดับครับ เนี่ยแหละครับ จุดนี้ก็คืบหน้าเช่นกันนะครับ ช่วงบ้านใหม่กับนครราชสีมาเนี่ยเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยไม่มีนะครับ แต่ว่าจะมีนิดหนึ่งก็ตรงที่ประชาชนพื้นที่ออกมาร้องเรียนนั่นแหละ ยังไม่มีความคืบหน้าต่อเนื่องไปเลยนะครับท้ายๆบ้านใหม่ด้านหน้าก็คือสีมาธานีนะครับ สรุปสีมาธานีเนี่ยสะพานก็ต้องทุบอาจจะนะครับต้องทุบแล้วก็รถไฟความเร็วสูงรถไฟทางไกล คือวิ่งเป็นยกระดับไปครับ ส่วนรถยนต์นั้นก็จะมีอุโมงค์ลอดด้วยนะครับงานใหญ่ครับงานใหญ่ตรงสีมาธานีครับ เป็นประเด็นหลักๆเลยนะครับช่วงแรกที่มีงานก่อสร้าง แบบงานก่อสร้างออกมาครับ พื้นที่สถานีรถไฟนครราชสีมาแล้วนะครับท่านผู้ชม บางจุดนั้นมีการรื้อย้ายไปแล้วนะครับ ซ้ายมือที่เห็นเนี่ยแหละครับ นี่คือฝั่งขวานะครับ เดินทางมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงนาทีนี้นะครับท่านผู้ชมยังไงอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกท่านไว้ด้วยนะครับและก็ช่วงนี้ยังมีฝุ่น 2.5 PM อยู่ ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆอย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับ ออกจากบ้านใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งช่องรถไฟไทยสดใสต้องขอขอบพระคุณทุกท่านจริงๆนะครับต้องขอลากันไปก่อนที่คลิปนี้นะครับส่วนคลิปถัดไปจะไปถ่ายที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะครับน่าจะลงช่วงสงกรานต์นะครับอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรัฐศาสตร์ก็ดีเรื่องของวิศวกรรมก็ดีนะครับแนะนำมาเพิ่มเติมได้ทางช่องเองก็ไม่ได้มีความรู้มากมายอะไรนะครับ บรรยายตามที่เห็นแล้วก็พยายามจะให้เห็นภาพใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุดนะครับสุดท้ายแล้วช่องรถไฟไทยสดใสต้องขอลากันไปก่อนจริงๆนะครับสวัสดีครับ